สวัสดีค่ะครูทัศซี่เองนะคะ วันนี้มาแต่เสียงแล้วก็ภาพแล้วก็หน้าจอนะคะ ไม่เห็นหน้ากัน เพราะว่าวันนี้มีงานหนึ่งมาแชร์แหละตื่นเต้นอ่ะอ่าเป็นน้องคนนึงค่ะ เป็นลูกศิษย์เก่า ไม่ขอเอ่ยนามแล้วกันเนอะเพิ่งจะเรียนคอร์สจบ IELTS ไปนะคะเขาอยากจะสอบเข้ามหิดลนะคะ MUIC นะคะ Fast Track ด้วย ก็ในระหว่างว่างๆนี่แหละนะคะ ที่หยุดโควิดกันเนี่ยนะคะ ที่เราโดนโควิดจับกันเป็นตัวประกันตอนนี้เนี่ยนะคะ เขาก็ส่งงานเขียน task one มาคุณซี่ช่วยตรวจนะคะเรามาดูด้วยกันดีกว่าไหมนะคะ ว่าเอ้ยเขาเขียนเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ไปพร้อมๆกันเลย คุณซี่เองก็เพิ่งจะมาได้รับเมลจากเขาเมื่อเช้าเองนะคะ เอาละงานเขียนอันนี้เป็น task one นะ ก่อนที่จะไปดูว่าเขาเขียนดีหรือเปล่านะคะ เรามาดูเกณฑ์ในการให้คะแนน IELTS ก่อนนะ เดี๋ยวเปิดเน็ตแป๊บหนึ่งอ่านะคะ เกณฑ์ในการให้คะแนน IELTS ไม่ว่าจะเป็น task one หรือว่าเป็น task two เราดูเป็น guideline เป็นไอเดียนะคะ ก็จะมี four criteria เลยนะคะ อันแรก task achievement ก็คือเหมือนประมาณว่าเราเขียนข้อมูลเนี่ยครบหรือเปล่าอ่ะถ้าเป็น task one เนี่ยคุณเขียนข้อมูลครบไหมถ้าเป็น task two คุณครบไหมครบในที่นี้มันไม่ใช่แค่เรื่องจำนวนคำนะ แต่หมายความว่าคุณตอบคำถามครบด้วยหรือเปล่า หรือว่าคุณตอบตรงประเด็นไหมด้วยนะคะ อันที่สองคือ coherence กับ cohesion เอ่อ coherence ก็คือเหมือนเป็นคนที่แบบ เหมือนว่าเราเขียนเราเขียนรู้เรื่องอะ่ะ เขียนมีโครงสร้างที่ชัดเจน มีลำดับที่ชัดเจนเข้าใจง่ายต่อเนื่องกัน ส่วน cohesion ก็คือว่าคุณใช้ conjunctions คำเชื่อมประโยค หรือคุณใช้ transition marker ได้เหมาะสมหรือเปล่านะคะ อีกอันนึงก็คือ vocabulary นั่นแหละ เป็น vocab นะ lexical resource ใช้คำศัพท์ที่มีความหลากหลายของ synonym หรือเปล่า เหมาะสมไหมใช้คำที่เป็น academic ไหม และสุดท้ายแน่นอนค่ะไปได้อยู่แล้วเนาะ ก็คือเป็น grammar นะคะ grammar ว่าใช้ถูกต้องไหม หรือว่ามีการแสดงความสามารถว่า เออ คุณใช้เขาเรียกอะไรอะใช้ grammar หลากหลายหรือเปล่านะคะอ่ะไม่เสียเวลาเรามาดูงานเขียนกันเลย คุณซี่ส่งงานเขียนอันนี้ไปให้ลูกศิษย์คนนี้เขียนนะคะ เขาเขียนกลับมาภายในคืนเดียวนะ เร็วมากค่ะฟิตจัด อันนี้เนี่ยเขาบอก reference ที่มาก่อน อันนี้เอามาจากหนังสือนะคะ เออเล่มหนึ่ง ก็มาจากเอ่อของที่เอ่ออะไรนะของ w w w e โทษค่ะ ielts org นั่นเองอ่ะมาดูด้วยกันเลยดีกว่า อันนี้เป็น pie chart สามอันใช่ไหม The pie charts below show how dangerous waste products are dealt with in three countries ก็คือว่าเป็น pie chart ที่แสดงให้เห็นว่าเขาเรียกอะไรอะสินค้าที่เป็นของเสียแต่ว่าเป็นอันตรายเนี่ย มันถูกจัดการอย่างไรใน สาม ประเทศนะคะ ก็จะมีประมาณ ห้า วิธีด้วยกันค่ะ ที่เขาให้มานั่นก็คือ recycling ก็คือมีการเอากลับมาใช้ใหม่หรือว่า reuse นั่นเอง เป็นลูกไฟนะคะ incineration นะคะ fire or burnt underground ก็คือ you bury underground นะคะ ก็คือฝังใต้ดินแล้วก็กลบเอานะคะ อันที่สี่เป็น chemical treatment นะคะ เห็นชัดไหม นั่นแหละเป็น chemical treatment เอาใหญ่ๆหน่อยอะเป็น chemical treatment ต่อมาเป็น dump at sea ถ้าเกิดเราดูดีๆเนี่ย เออจะเห็นได้ว่าในประเทศเกาหลีนะคะ Republic of Korea or South Korea ใช้วิธีการ recycle มากที่สุดใช่ไหมคะ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ขยับมาที่สวีเดนค่ะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นั้นเยอะที่สุดของเขา นั่นก็คือดำๆเลยค่ะ underground ฝังใต้ดินมืดมิดกันไปเลย ในขณะที่ประเทศอังกฤษนะคะ ก็ฝังใต้ดินเยอะที่สุดเหมือนกันตั้ง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์เยอะมากๆ แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสังเกตนะคะ จะเห็นได้ว่าประเทศอังกฤษเป็นประเทศที่ใช้ทุกวิธีนะ เห็นไหมมีครบเลย แต่ไม่มีอยู่วิธีหนึ่ง นั่นก็คือ recycle นั่นเอง เอาล่ะ มาดูการเขียนน้องคนนี้ดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงนะ อืม ในมุมครูทัสซี่เนี่ยครูทัสซี่ก็อาจจะเขียนลักษณะถ้าเป็น overall introduction นะ ก็อาจจะบอกว่าวิธีการที่ใช้เยอะที่สุดในเกาหลีก็คือเป็นเป็นเป็น recycle สวีเดนก็คือเป็น underground ในขณะที่อังกฤษก็เป็น underground เหมือนกัน แต่ว่าคนอื่นอาจจะมองต่างจากนี้ก็ได้นะ อย่างบางคนมองอีกเวอร์ชันหนึ่งค่ะ บางคนมองเวอร์ชันว่าว่าเขาบอกว่าเกาหลีกับสวีเดนเหมือนกัน เหมือนกันตรงที่ว่าใช้ สาม วิธีเหมือนกัน เพียงแต่ว่าสัดส่วนหรือว่าจำนวน percentage ไม่เหมือนกัน แล้วก็เขาก็จะพูดว่าส่วนประเทศอังกฤษนั้นแตกต่างจาก สอง ประเทศข้างบน เพราะว่าประเทศอังกฤษนั้นใช้แทบจะทุกวิธีเลยยกเว้น recycle อืมอันนี้ก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งได้ เรามาดูกันว่าลูกศิษย์ครูทัสซี่คนนี้เอาเวอร์ชันไหนมาเขียนนะคะอ่ะเขาก็ส่งมาอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ตัดมาเฉพาะที่เป็น introduction ของเขานะคะ เรามาตรวจกันนะอ่ะมาดูประโยคแรกกันเลยค่ะเอออ่านรวมๆก่อนดีกว่าเวลาตรวจนะคะอ่ะเขาบอกว่า the three pie charts exhibit how dangerous garbage are managed within three nations. Uh, overall, it is clearly seen that Korea and Sweden use the similar methods to eliminate the waste that is recycling, underground and incineration ก็ใช้ได้นะ อันนี้หลับหูหลับตาก่อนนะ อ่านเอาความหมายอย่างเดียวก่อน Where และวรรค as นะคะ The recycle is the most used in Korea บอก recycle ใช้เยอะสุดในเกาหลีที่ซึ่งจริงนะ จริง แล้วบอกว่า underground ใช้เยอะสุดในสวีเดนก็จริงอยู่ ใช้คำว่า in contrast เป็น transition marker แล้วบอกว่า United Kingdom ใช้ทุกวิธีเพื่อจัดการกับขยะยกเว้น recycle ก็จริงค่ะ แล้วก็ใช้คำว่า meanwhile ที่ซึ่งมีความหมายเหมือนคำว่า at the same time บอกว่า underground is the most used method เอาล่ะ have a quick look ครูทัสซี่รู้สึกว่า grammar เขาไม่ได้แย่มากนะ แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจว่าเขาเข้าใจโครงสร้างของ grammar หลักการใช้ grammar อยู่ ถือว่าใช้ได้นะ แอบภูมิใจเล็กน้อยนะคะ เพราะเขาก็มีการใช้คำบางคำที่ครูซี่เคยสอนเขาไป อยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะอ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าเกิดจะแก้งานให้นะคะลูกศิษย์ครูซี่คนนี้จะแก้ยังไง มาดูประโยคแรกกันก่อนเลย Uh, the three charts exhibit how dangerous garbage are managed within three nations นะ ประโยคนี้คุณทัศซี่รู้สึกว่า เขามีการใช้synonym นะ มีการเปลี่ยนจากคำว่า waste เป็นคำว่า garbage ที่ซึ่งก็ไม่แย่ค่ะนะ ถ้าจะเปลี่ยนสักคำหนึ่งเนี่ย เขาอาจจะเปลี่ยนจากคำว่า dangerous เป็นอย่างอื่นด้วยดีไหม อาจจะเป็นใช้คำว่า hazardous ก็ได้นะอ่าอาจจะใช้ hazardous ก็ได้นะคะ ส่วน garbage นี้จริง ๆ แล้วเนี่ย มันเป็นคำที่ไม่ใช่ คือมันเหมือนเป็นคำ mass แล้วก็เขามองเป็น unit เดียว ฉะนั้นเราอาจจะไม่ได้ใช้ are นะคะ ไม่ใช่เราอาจจะค่ะ คือเขาไม่ใช้ are แน่นอน เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าต้องเปลี่ยนเป็นใช้ is นะนะคะอ่าต้องเปลี่ยนเป็นใช้ is ค่ะ คุณซี่คิดว่าเขาน่าจะต้องการใช้ passive voice นั่นคือเราต้องเติม d เข้าไปตรงหลังคำว่า manage ถูกไหมคะ เพื่อให้มันเป็น past participle ก็คือเป็น verb ช่องที่ สาม นั่นเองนะแล้วก็ตรงนี้ครูซี่เปลี่ยนเป็นคำว่า is นะ เอางี้เพื่อให้เห็นชัดเจน ขอเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะคะ จะได้เห็นกันชัดๆ ว่าครูซี่แนะนำอะไรกลับไปบ้างนะคะอ่า within เดาว่าเขาน่าจะจริง ๆ within มันควรต้องเขียนติดกันไหมแต่ครูซี่ว่าใช้แค่ in ก็พอไหมอะนะ แค่ in อะก็แค่ in อะ in three countries ทีนี้การที่เราบอก in three countries or in three nations นะคะ จริงๆเราก็ใส่ไปเลยก็ได้นะว่า in อะไร in uh, the Republic of Korea, in Sweden, in the United Kingdom ก็ใส่ไปเลยก็ได้ ไม่ต้องมาแยกตรงนี้อีก จริงๆ เราควรจะใส่ไปเลยนะนะ เพราะฉะนั้น ลบนะ ตึ๊ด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 แล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ เป็นอะไรนะ the Republic oh the Republic of Korea comma Sweden and the United Kingdom นั่นเอง and then place a full stop, right? เนาะดีกว่าไหมนะคะ You have to introduce first นะ introduce ก่อนมีประเทศอะไรบ้าง Overall, it is clearly seen ตรงนี้ก็ชอบนะ เพราะว่ามีการใช้ transition marker มีคำที่ลิงก์นะคะใช้ได้บอกว่าเกาหลีกับ Sweden use the similar methods เอาละเขามีการใช้คำว่า methods ขอกลับดูที่โจทย์แป๊บหนึ่งโจทย์ใช้คำว่าอะไร อ๋อ โจทย์ไม่ได้ใช้ โจทย์ใช้คำว่า how ก็โอเค เขาใช้คำว่า methods ครูทัศซี่ว่าโอเค นอกจาก methods แล้วนะ และนอกจากคำว่า use แล้ว จะบอกว่าจริงๆอ่ะ สามารถใช้คำว่า employ ก็ได้นะ คำว่า employ มันไม่ได้แปลว่าจ้างอย่างเดียวนะคะ มันแปลว่าเอาไปใช้ก็ได้ หรือใช้คำว่า adopt ก็ได้เช่นกัน ไม่ได้บอกว่า use ผิดนะ แต่คือให้เป็น synonym ไป โอเค นอกจากคำว่า methods we can actually use the word like approaches ได้ไหม เป็นวิธีการ or it could be ways ก็ได้เช่นกัน เขาใช้ to eliminate the waste and that is recycling underground and incineration เอ่อคุณซี่ว่าแทนที่เราจะยกประโยคใหม่ จริงๆแล้วว่าเราก็ขยับ recycling underground กับ incineration เนี่ย ไปต่อท้ายคำว่า the similar methods ไปเลย ถูกไหม ถ้าสมมติว่าคุณซี่ทำใช่ไหมเฮ้ยตัดไอ้นี่ออก จึก ใช่ปะ แล้วคุณซี่ก็จะ move เนี่ยนะ เดี๋ยวไฮไลท์เป็นสีแดงก่อน แสบตาหน่อยนะคะ แล้วก็คุณซี่ย้ายไปอยู่ หลังพวกนี้ ปุ๊บ นะนะคะ waste ถูกไหมคะ ก็มีอะไรบ้างคะ มี recycling underground and incineration ใช่ไหมคะ แล้วใส่คอมมาอีกทีหนึ่ง to eliminate the waste นั่นเอง whereas มีอะไรผิดปกติกับมันจ้า ลองดูประโยคนี้นะ เขาใช้ จริงๆ เขาคงจะเขียน whereas ที่ติดกันนั่นแหละ แต่ว่าประโยคนี้เนี่ย จะเห็นได้ว่า เขาใช้ conjunction เบิ้ลสองตัวเลย เขาใช้ whereas แล้วเขาใช้ while ด้วย สองอันนี้เนี่ยวัตถุประสงค์ในการใช้เหมือนกัน คือต้องการจะบอกความแตกต่าง แต่ว่ามันมาอยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะ conjunction นั้นจะอยู่ได้แค่ conjunction can be used to combine two clauses only นะคะ ทีนี้ใช้ conjunction เบิ้ลไม่ได้ก็ต้องเลือกว่าจะอย่างไร เขาต้องการจะบอกความแตกต่างว่าในเกาหลีใช้ recycle แต่ว่าในสวีเดนใช้ uh, bury underground ถูกปะแล้วเขาใช้ in contrast เป็น transition marker เพื่อบอกความต่างว่าอังกฤษใช้ทุกวิธี เอาอย่างนี้นะ ถ้าอยากใช้ whereas จริงๆ ถ้าไม่งั้นเอางี้ โอ้ โอเค คุณสิตัด whereas แล้วมันไม่น่าจะเป็น the recycle หรอก What if I say recycling Recycling is the most used hmm? Is the most used ทำไมไม่บอกว่ามันน่าจะต้องเป็น is used the most in Korea and why that of? What does it mean by that of? จริงๆคุณซี่รู้นะว่าจะใช้ that of อย่างไร แต่คิดว่าเขาน่าจะใช้ผิดตำแหน่งผิดที่ไปหน่อย เออจุดหนึ่งเลยเขาใช้ the most used เนี่ย <coughs> ที่เห็นนะ จุดที่หนึ่ง ใช้ซ้ำเยอะไปนิดนึงนะคะ The most used จุดที่สองคะแนนมันจะไม่ขึ้นนะสิ เพราะว่าอะไรใช้ซ้ำสามรอบเลยนะ มันเยอะไปนะใช้รอบแรกมันก็ดูเท่ดีออก แต่ว่าจริงๆ recycle is the most used คือมันก็แปลกนะ uh, recycle is the most used the most used what? The most used approach ได้ปะอ่ะอยากใส่ใส่ไป แต่เมื่อใช้ the most used แล้วครั้งแรกก็อันหลังต้องเปลี่ยนบ้างนะ อาจจะเป็น the most common ก็ได้หรือจะเป็น the most popular ก็ได้นะคะ ส่วนตรงนี้มันไม่น่าจะ that of นะคะ ตัดออกไปเลยนะ อาจจะเพิ่มเติมอะไรไปนิดนึงไหมคะ เช่นอาจจะเป็น burying underground ก็ได้ใช่ไหมคะ is the most used ก็คงไม่ไม่ไม่เหมาะแล้วนะ ก็อย่างที่บอกอาจจะเป็น the most common method in Sweden. In contrast นะคะ United Kingdom ต้องมี the ด้วยนะ ให้เกียรติประเทศเขาหน่อยนะจ๊ะเอ่อ subject verb agreement ค่ะ ต้องใช้ ต้องเติม s ให้คำว่า use นั่นเอง Every method. What if I say อย่างนี้ล่ะ เหมือนแบบคุณซี่บอกว่าคุณซี่บอกว่า the U K นะ uses all methods, all of the methods นะคะ except for มันน่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่า The U K uses all of the methods except for you know recycling นะคะ or reuse นั่นเอง มันน่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่านะ uh, to manage garbage except for recycle recycling or reuse ใช้ synonym Meanwhile ในขณะเดียวกัน คือเอางี้จุดที่หนึ่งเลย overall จริงเขาใช้ได้เลยนะ แต่ครูซี่ว่าเขาผสมอะสองเวอร์ชันไปหน่อย คือจะเห็นได้ว่าเวลาเขานำเสนอ Korea กับสวีเดนเขานำเสนออะไรที่มันเป็น the most common method ใช่ไหมว่า the most common method that is used in Korea and Sweden มันต่างกันนะว่า uh, recycle ถูกใช้เยอะที่สุด ในเกาหลีในสวีเดนก็เป็น underground ฉะนั้นครูซี่ว่าเพื่อให้มัน pair กัน เพื่อให้มัน parallel ถูกปะก็ควรจะต้องในอังกฤษก็ควรต้องพูดไปด้วยว่าในอังกฤษก็ทำไมคะใช้ Underground เหมือนกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะได้มีความ pairing กันคุณรู้สึกว่าเราน่าจะเน้นอันนี้มากกว่านะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขียนจริงๆ มันน่าจะบอกว่าเออแบบ น่าจะเป็นว่า while in อาจจะบอกว่า while in South Korea um, recycling is the most common method uh, that is used to dispose hazardous waste products ใช่ไหมคะ แล้วก็คอมมาแล้วก็บอกว่า um, in Sweden and the United Kingdom ที่ซึ่งเป็นอะไรคะ two European countries เนี่ย employ ใช้อะไรคะ ใช้วิธี burying underground the most ใช่ไหม มันน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่านะคะ จริงๆก็รวมๆไม่ไม่แย่นะ ไม่แย่ไม่แย่ เดี๋ยวต้องกลับไปอ่านอันที่เป็น body เขาต่อ แล้วก็จะได้guideline เข้าไปนะคร่าวๆก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็สนุกดีเหมือนกันเนาะ คนนี้เขาฟิตค่ะ เขาขยันเขาอยากจะเข้ามหิดล ขอได้นะ แต่เราไว้คุยกันหลังไมค์อันนี้ก็โพสต์ไปแจกเพื่อนชาวบ้านก่อนไม่ต้องกลัวคุณซี่ไม่บอกชื่อเราหรอก <laughs> เอาละสำหรับน้องๆคนไหน ที่ตอนนี้คุณซี่คงยังเกรดให้เขาไม่ได้ คือยังให้คะแนนแบบคร่าวๆเขาไม่ได้นะ เพราะว่ายังต้องดู body เขาอ่ะแต่น้องๆคนไหนนะคะ ที่ว่างๆค่ะ อย่าปล่อยให้เวลามันเสียไปนะ อย่ามัวแต่นอนดู Netflix นะจ๊ะ ดูได้ดูได้ดูได้ Netflix ดูได้ เดี๋ยวหาว่าโจมตี ดูเพื่อความเพลิดเพลินได้อยู่ ก็หนุกดีนะ ดูหนังกันไป แต่ว่าก็อย่าลืมที่จะขยันด้วยนะคะ เดี๋ยวโควิดไปแล้วเนี่ย ไม่ฝึกเขียนมือแข็งนะคะ สมองไม่ได้ฝึกคิดนะ เพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถส่งมาเลือกแพ็กเกจก่อนว่าอยากได้แบบไหนนะ ถ้าเป็นแพ็กเกจ A ก็คือ สี่ งานคุณซี่ feedback ภายใน สอง วันทางอีเมลค่ะ แล้วก็ถ้าเป็น สิบ งานนะคะ feedback ภายใน สี่ วัน ยี่สิบ งาน feedback ภายใน เจ็ด วัน แต่ว่าถ้าเกิดน้องๆคนไหนไม่สามารถที่จะส่งทุกงานมาได้แบบพร้อมกันรวดเดียว เช่น คนที่เลือกแพ็กเกจใหญ่สุดอะยี่สิบ งาน บอกจะให้หนูส่ง ยี่สิบ งานภายในวันเดียว หนูไม่สามารถค่ะ หนูขอทยอยเขียน หนูขอนอนอืดอยู่บ้านด้วยนิดนึง ก็ feedback มันก็ไม่ได้ภายใน เจ็ด วันอยู่แล้ว ถูกปะเพราะคุณทยอยส่ง เราก็จะทยอยส่ง feedback เช่นกันนะ แต่ถ้าเกิดเอ่อไม่คิดมากมันก็ตามนี้แหละนะคะแพ็กเกจก็ประมาณนี้เลย ลองดูนะคะแพ็กเกจเล็กสุดก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะสี่งานนะคะ ค่าใช้จ่ายจะถูกลงเรื่อยๆ ลองไปหารดูนะแพ็กเกจ B นะคะก็ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็แพ็กเกจ C ได้ไปถึง ยี่สิบ งาน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เอาจริงๆนะครูทัศซี่อะตอนเด็กๆสมัยเรียนหนังสืออะพูดก่อนกงๆ คือเป็นคนขยันพอสมควร ถ้าเป็นครูทัศซี่อะ <laughs> ครูทัศซี่ค่อนข้างจะบ้าระห่ำอยู่แล้วไง ยี่สิบ งานดีกว่า ถูกปะยี่สิบ งานก็แบ่งเป็น task หนึ่ง สิบ task สอง สิบ มีคนถามว่าเอาหัวข้อไหนมาเขียนครูซี่จะมีหัวข้อให้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ใครสนใจนะคะ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้เลยนะ ก็จะโทรศัพท์มาหาครูซี่ก่อนก็ได้นะคะ ศูนย์เก้าแปด นะ ตัวใหญ่พอไหม ศูนย์ เก้า แปด ห้า ห้า หก สาม สาม เก้า แปด หรือจะ line มาก็ได้นะคะ ดร tazz dot engstudio นะคะ เอาล่ะนะคะ หรือถ้าเกิดน้องๆคนไหนที่ไม่ใช่ลูกศิษย์ลูกหาเก่าๆนะ จะเป็นคนที่เคยไปเรียนที่อื่นมากำลังจะไปสอบนะคะ เพื่อต่อปริญญาโทหรือปริญญาเอกนะคะ ก็สามารถแล้วเคยเรียนที่อื่นมาแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากจะแบบฝึกเขียนแล้วมีคนตรวจให้นะคะ มีคน guideline ต่างๆให้ก็ติดต่อคุณซี่เข้ามาได้ ยังไงวันนี้ก็แค่นี้แล้วกันยังไงก็พักผ่อนดูแลตัวเองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ